คลิปในวันนี้นะครับอยู่กันกับ raid อันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการลง raid แบบใหม่นะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ เอ เอฟ เค หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้าต่างของ dungeon หรือว่า raid ใหม่ของ Shadow นั่นเองนะครับ ใน patch ห้าจุดห้า นะ คือคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยในการลง raid ใหม่นะ ส่วนตัวเนี่ยผมแค่แนะนำว่าคือใครที่สามารถลง Act สองได้เนี่ยสามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากจะลง Act หนึ่งให้ผ่านนะครับ โดยการที่ทีมของคุณเนี่ยไม่ได้พร้อมอะไรมาก แต่ก็สามารถที่จะหา Shadow เหมือนกับคนอื่นๆได้นะครับ เพราะว่า Shadow เนี่ยหรือ Act หนึ่ง Act สองเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันสามารถที่จะหาของได้เหมือนกันเลย ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย แค่ Act สองมันจะได้เยอะกว่าแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ได้เยอะเลยนะ ก็อย่างเช่น Shadow เนี่ย drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ drop หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ที่จะ drop แต่ถ้าคุณดวงดีเนี่ยคุณเล่น Act หนึ่งเฉยๆเนี่ยแล้วทีมคุณไม่พร้อมเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ drop Shadow ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก คุณก็สามารถที่จะเล่น normal ธรรมดาให้ผ่านได้เหมือนกันนะครับ จะประมาณนี้เลย นี่คือเหตุผลที่ถ้าคุณมี ไอ ดี ที่พร้อม Monarch เยอะสามารถลง Act สองได้ตามสบายเลย แต่คลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนในการลงแค่ Act หนึ่งเท่านั้น ลงแบบสบายๆแบบทีมไม่พร้อม trade ไม่เก่ง แล้วก็ stat ไม่ดีด้วยนะ สามารถผ่านได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไปลองลงมาแล้ว ทีมที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันจะใช้เวลาลง สิบหก นาที นานนะ นาน แต่ผมอยากจะลงให้มันครอบคลุมทั้งหมด ซึ่งผมสามารถที่จะผ่าน ได้เร็วกว่า สิบหก นาทีณ ปัจจุบันนะ เพราะผมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ซากุระ Monarch ของผมเนี่ยในการที่จะไปผ่านด่าน นี้ได้แบบสบายๆ แบบเร็วๆ แบบ สิบ สิบ นาทีอ่ะ เออ ผมประมาณแบบ แปดเก้า นาทีก็ผ่านแล้วอะนะครับสำหรับมี Monarch แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับไกด์สำหรับคนที่ไม่มี Monarch แถมไม่ได้มี โอ พี Trade ซะด้วยนะครับตัวละครที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับเป็นตัวละครที่หาได้จาก Battle Pass หมดเลยณ patch นี้ ห้าจุดห้า เนี่ยคุณสามารถหาตัวละครตัวนี้ สอง ตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยก็คือดันเต้กับเวอร์จิลนั่นเองนะครับนี่ยังไม่รวมว่าดันเต้กับเวอร์จิลมี Monarch นะอ่าอันนี้คือ ผมเนี่ยจะบอกว่าผมตัวผมเองเนี่ยมีเอเทเรียลด้วยนะแต่ผมก็กลัวรู้สึกว่าเอเทเรียลเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีนะครับผมเลยจะมาสอนลงโดยการที่เวอร์จิลเนี่ยมีแค่ Marksman แล้วก็ สำหรับดันเต้ของผมเนี่ยมีแค่ Blitz เท่านั้นแต่ stat มันจะเป็น Z บวกนิดนึงดันเต้ของผมนะส่วนเวอร์จิลผม เอ็น เอส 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 เฉยๆนะครับตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีบทบาทสำคัญในทีมนี้ก็คือฟูบุกิครับฟูบุกิเนี่ยจะสามารถช่วยให้เวอร์จิลเนี่ยเคลียร์มอนได้เก่งขึ้นส่วนสล็อตสุดท้ายเนี่ยสล็อตที่สี่จริงๆแค่สามตัวนี้ก็ผ่านได้แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะจบดันเร็วขึ้นทีมของคุณเนี่ยอยากจะจบดันเร็วขึ้นคุณสามารถเอาตัวอื่นไปเสริมได้ ตัวไหนบ้างที่ควรจะเหมาะกับการลงในสล็อตที่สี่นี้ตัวอะไรก็ได้ครับที่ตีแรงมากๆอ่ะใน ไอ ดี ของคุณอ่ะตีแรงอ่ะ ตัวไหนก็ได้อ่ะแบบตีแรงๆแบบเก่งๆเลยอ่ะเออคุณคิดว่าตัวไหนใน ไอ ดี คุณอ่ะสามารถที่จะมาแทนตรงนี้ได้ก็เอามาลงมาใส่ได้ถ้าให้แนะนำจริงๆนะแบบแนะนำเลยถ้าคุณมีไอเซนคุณเอาไอเซนมาด่านนี้จะจบเร็วขึ้นเยอะคุณจะไม่ต้องไปใช้ดันเต้เยอะถ้าคุณมีไอเซนแต่ผมรู้สึกว่าไอเซนในมุมมองของผู้เล่นใหม่เนี่ย มันหายากนิดนึงแต่มันจะจบด่านเร็วขึ้นจากสิบหกนาทีอ่ะมันจะลดเหลือประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีจะด้วยซ้ำอ่ะลดไปเยอะเลยครับถ้าคุณมีไอเซนนะนะแต่วันนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้สล็อตสี่ให้ดูผมจะใช้แค่สามตัวให้ดูนะครับแต่ด่านในวันนี้เนี่ยผมก็จะจบช้านิดนึงเพราะว่าผมอยากจะสอนให้ครอบคลุมสำหรับคนที่ ไอ ดี ไม่พร้อมจริงๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผมว่ามีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเล่นอยากได้ Shadow โดยที่คุณเนี่ย ไอ ดี ยังไม่ได้พร้อมอะไรเลยแต่แค่แบบอยากจะเล่น Anime Vanguard เพราะว่ามันอัปเดต Shadow เข้ามาแค่นั้นเองก็คือ Build Shadow ทั้งหลายจะสามารถดูคลิปนี้แล้วก็ผ่านด่านนี้ได้แบบสบายๆเลยทุกตัวที่ผมบอกมาเนี่ยสามารถหาได้ในตู้แล้ว Evo ผ่านตู้ได้หมดเลยนะครับส่วนสล็อตที่สี่เนี่ยไปเลือกเอาเองว่าคุณอยากจะลงอะไร เปิดมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้วางแบบนี้ก่อนเลยปั๊บ ปั๊บใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นปั๊มตังยาวๆเลยครับคุณปั๊มตังยาวๆเลย คุณยังไม่ต้องไปอัพอะไรทั้งสิ้นนะคุณปั๊มตังยาวๆไปเลยก็คือวางตังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือวิธีของผมเนี่ยมันจบช้าเพราะว่าผมอ่ะจะไม่ได้กันพวกมอนตั้งแต่ต้นนะครับเพราะมอนมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งคุณกันเยอะเนี่ยมอนมันก็จะเก่ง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 ขึ้นไปเรื่อยผมก็เลยแนะนำว่าวางมอนไปแค่ชุดเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะปั๊มตังไปอย่างเงี้ยเนี่ยก็อัพตังไปบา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 อัพไปเรื่อยๆนะครับแต่มันจะมีหลุด ซึ่งพอมอนหลุดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมก็คือ ผมจะกันมอนที่มันเดินวนมาอีกรอบอะมากันตรงนี้นะ แต่ถ้าทีมใครพร้อมเนี่ย คุณสามารถกันได้ตรงนี้ได้เลยนะ อืม เพราะว่าทีมของผมเนี่ย ที่เป็น Virgil Ethereal เนี่ย ผมก็กันได้ตั้งแต่เริ่มเลย แต่เนี้ยผมมาสอนสำหรับคนที่ ไอ ดี ไม่พร้อมนะ ผมก็จะเริ่มกันตรงนี้อีกทีหนึ่ง ที่เหลือผมก็จะปั๊มตังไปเรื่อยๆ ปั๊มตังไปเรื่อยๆนะครับ อืม เนี่ย แต่มันก็จะได้เงินจากการคิวไปด้วย เพราะผมเลยให้วางชุดแรกตรงนี้นะ แล้วการที่ผมให้วางชุดแรกตรงนี้เนี่ย เพราะผมอ่ะไม่อยากจะให้มอนเนี่ยมันตีสมิธจอนเร็วขนาดนั้น หรือว่าตีอ่ามิสเตอร์สมิธเร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าไอ้บอสเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อหลอดของบอสเนี่ยลดถึงสองหลอดเมื่อไหร่เนี่ย ความสามารถถ้าเราเอาอย่างอัพทีมไม่พร้อมยังอัพตัวนู้นตัวนี้ไม่พร้อมอะไรเงี้ย มันจะเล่นลำบากมากๆนะครับผม เก็บดันเต้ไว้ฆ่าทั้งชาโดว์ไว้ฆ่าทั้งไอ้สมิธจอนนี่แหละ อืม ทั้งคู่เลย อ่ะ เนี่ยก็อัพตังไปเรื่อยๆครับ อืม จะสังเกตได้ว่าเราก็ค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไปอะไรเงี้ย การเริ่มเกมที่แท้จริงเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันจะไปเริ่มแบบ wave เก้าเลยด้วยซ้ำเริ่มตีบอส wave เก้าอ่ะ มันแบบผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาผ่านชัวร์ อืม วิธีนี้ผ่านชัวร์ แต่แค่จบช้า ถ้าคุณอยากทำเวลามันมีวิธีก็ปรับเปลี่ยน ไอ ดี ไป ปรับเปลี่ยนทีมในใน unit ไปอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะไม่จบเร็วขึ้น โอเคครับทุกคน มาแล้ว มาถึงโค้งนี้แล้ว อ่ะ ผมก็จะวางเวอร์จิลอีกตัวตรงนี้ แล้วก็วางฟุบุกิอีกตัวตรงนี้นะครับ เพื่อกันมอนตรงนี้นะ เพราะมันจะกันได้สองทางเลย แล้วก็จะอัพ ผมจะอัพให้ไอตัวเนี้ยมันมีความสามารถ Devil Trigger ก่อน Devil Trigger เนี่ยก็คืออัพถึงขั้นห้านะครับ อืม เพราะตอนแรกมันจะมีแค่ Passive You Shall Die เท่านั้น คุณพออัพเลเวลห้าเนี่ย Devil Trigger มันจะขึ้น คือหลอดข้างบนของ Virgil มันจะขึ้นมานะครับ เออ พอหลังจากนั้นเราก็จะสบายใจตรงนี้ได้แล้ว อย่างน้อยคือเราก็กันได้ไปเปาะนึงอ่ะ อืม เราก็กันช่วงตรงนี้ได้ไปเปาะนึง เพราะว่า Virgil ตัวนี้มันก็ตีแรงขึ้นระดับหนึ่งแล้ว อ่า เนี่ยเห็นไหมได้ Devil Trigger แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะไปเน้นตรงนี้เลย ผมก็จะอัพตันเต้ตรงนี้เลย สามตัวครับ หนึ่ง สอง สาม นั้นก็เริ่มอัพเลยครับ เริ่มอัพดันเต้เลย เพราะดันเต้มันจะตีคริตีบอสตีห้าหมื่นอ่ะ ก็ถือว่าแรงสุดๆแล้วในในหลายๆตัวนะครับ เพราะว่าเห็นไหม เราจะเริ่มทำการตีบอสเป็นครั้งแรกแล้ว อืม แต่ถ้าใครรู้สึกว่ากลัวบอสมันจะกลัวบอสมันจะเปิดกรงนะ ผมแนะนำว่าให้อัพเป็น Devil Trigger ให้หมดก่อน ก็คืออัพให้มันเกินขั้นห้าให้หมดก่อนก็ได้ มันจะช้าลงไปอีกนะ แต่ว่ามันจะการันตีผ่าน เพราะไม่งั้นคือคุณจะต้องเสียเวลาหลายรอบในการเล่นให้ผ่าน อืม มันเป็นเหมือนการแบบไปเปิดหัวจุกอ่ะ มันไปเปิดหัวจุกแบบจุกก๊อกอ่ะ เออ เปิดน้ำอ่ะ พอเปิดปุ๊บ สองหลอดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยอ่ะ การเล่นของคุณมันก็มีความเสี่ยงมากขึ้นแล้ว มันก็จะเล่นยากขึ้นแล้ว อะไรอย่างนี้ เห็นไหม การได้ตลอด นี่ขนาด แบบระดับ Marksman นะ Marksman แบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่แค่อัพขั้นเป็น Devil Trigger ก็โคตรจะเก่งโคตรจะปีศาจแล้ว ผมจะอัพให้เต็มไปทีละตัวเลยผมจะอัพให้เต็มไปทีละตัวเลย ทีนี้มอนก็กันได้สบายๆชิวๆครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของผมในคลิปนี้ผมไม่ได้จะพยายามที่จะกันมอนนะหมายถึงว่าไม่ได้พยายามที่จะกันมอนขนาดนั้น คือแค่แบบเนี่ยพอมันไปปลดก๊อกตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องจบหลายๆอย่างให้ไวที่สุดอะครับ อืม แล้วมอนน่ะด่านนี้มันเดินวนนานมากเห็นไหมทุกคน มันกว้างมากครับ ซึ่งตัวเกมมันออกแบบมาให้เราไม่ได้ไปโฟกัสกับการกันมอนมากเวอร์จิลนี่จะกันได้โหดแล้วอาจจะเข้าสู่ phase ไอ้นี่แล้ว เข้าสู่ phase สองหลอดแล้ว เห็นไหม Beware the case has spawned แล้วครับ เนี่ยจังหวะนี้คือคุณต้องจบเลือดบอสให้ไวที่สุดนะ ถ้าแบบยังไม่ยังไม่พ้น หนึ่ง เอ็ม เนี่ย เรียกได้ว่ายาก เรียกได้ว่าจะยากแล้ว แต่ถ้าทำตามสูตรมาทั้งหมดเนี่ย แล้วบอสมันเนี่ยเลือดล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 ดเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็มันจะไม่ยากแหละ หลังจากนี้เวลาเล่นก็จะไม่ยากแล้วกงเริ่มมาแล้วกงมาเริ่มมาแล้ว ต้องกันให้อยู่นะ ต้องเอาปุ๊บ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 เนี่ย เนี่ย อันนี้น่ากลัวตรงนี้แหละ ถ้าบอสมันไม่ตายเนี่ย ผมก็จะแพ้เหมือนกันนะ ถ้าบอสไม่ตาย กงมันมาแล้วกงมาแล้ว นี่แหละประเด็นคือถ้าคุณไม่ชัวร์อย่างที่ผมบอก คุณสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับ เห็นไหม แต่ว่าอ่ะหายไปแล้ว เพราะอะไร ผมลดเลือดได้อยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเห็นไหม มันก็เลยผ่านครับผ่านผ่านแบบสบายๆนะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าทุกคนไม่ชัวร์เนี่ยทุกคนสามารถที่จะอัพเวอร์จิลไปก่อนได้นะ ก็คือแบบไม่ได้ไปเปิดหัวจุกก๊อกมันอะถ้าไปเปิดหัวจุกก๊อกมันก็คือแบบลุ้นอะเนี่ยโกไม้ละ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 เอาละจะจะจะได้ไหมของผม นี่หลอดนี้หลอดนี้ต้องหมด หลอดนี้จะหมดเปล่าไม่หมดก็แพ้ เอาไงมาแล้วปึ๊บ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 เข้ามาเรื่อยแล้วจะหมดหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าเอาลุ้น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 ไงไงนี่ไงทันฮ่าฮ่าเป็นไงทันไหมทันนะครับทันนะก็หลอดชาโดว์แล้วหลังจากนี้ก็คือมาถึงเฟสที่สองครับเฟสที่สองก็คือสาม สองก็คือไปอยู่ตรงเลขตัวแรกเลยสามใช่ไหมสาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นมดนะสาม สอง หนึ่ง แล้วก็สี่เรียบร้อยสบายมากก็เอามาอัพตัวต่อครับแล้วมอนเห็นไหมพวกอะไรผมก็ยังกันได้เหมือนเดิมครับตัวเดียวนะอันนี้คือเวอร์จิลตัวเดียวกันมอนได้แบบมอนยังไม่มีหลุดไปเลยอ่ะยังไม่มีหลุดจากตรงนี้ไปเพิ่มวงอีกวงเลยก็ยังคงยังอยู่ในยังอยู่ในวงแคบๆนี้เหมือนเดิมครับอย่างที่บอกครับถ้าทุกคนเอาตัวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะคุณสามารถที่จะวางตัวนี้ถ้าเอาไอเซนมาเนี่ยเอาไอเซนจูบไปเลยสามตัวเออเดี๋ยวผมจะขายแล้วผมจะไปวางตรงนี้เพิ่มละเพราะอ้าวเนี่ยเวอร์จิลมันจะมี bug อยู่ครับเห็นไหมคุณแบบ เวอร์จิลนี่มัน bug ด่านนี้แบบสุดๆเลยจะบอกให้ อันนี้คือปัญหาเลย แต่ไม่เป็นไรผมใช้แค่ดันเต้ฆ่าบอสก็ได้ เลือดมันก็ลดอยู่ครับ อาจจะลดช้านิดนึง แต่มันก็ลดอยู่ ชอบ bug ครับเวอร์จิลแบบ อันเนี้ย ไม่รู้ แบบปัญหามันเยอะมากเลย ปัญหาด่านนี้ bug นู่น bug นี่ บางคนบอกว่ามือถือนับเลขกดไม่ได้นู่นนี่นั่นขออนุญาตใช้ไอเซนนะ ตอนแรกผมกะจะไม่ใช้นะครับ แต่ว่ามันมัน bug อะมัน bug เวอร์จิลอะวางไอเซนไปครับ วางไอ้ข้าง วางจูบชาโดว์ไปเลยยิ่งใกล้ยิ่งดี ไอเซนผมไม่ได้โหดอะไรนะ stat ก็ไม่โหด ประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ทฤษฎีเดิมๆครับ พอมันมันจะไม่ยากแล้ว ถ้าคุณสามารถกันได้ตอนแรกแบบที่ผมทำให้ดูตอนที่เรานั่งลุ้นกันนะนะ อืม ส่วนไอ้เรื่องเลขเนี่ย คุณก็แค่ต้องจับตามองเอาตลอดว่าห้าสี่ไอ้สี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมเนี่ย คุณก็ต้องจับตาดูเอาหนึ่งสองสามป่ะ หนึ่งสองสี่สาม หนึ่งสองสี่สามนะ โอเคผมใช้หมดนะผมว่าหมดนี่ใช้ง่ายหนึ่งสองสี่สามนะผมยังไม่เจอ bug ตอนกดเลขอะไรคนเจอแล้ว ผมยังไม่เจอนะ bug ตอนกดเลข น้องหลายคนบอกเจอหมดแล้วหนึ่งสองสี่สามนะเอออย่าลืมผมขี้ลืมอยู่ด้วยหนึ่งสองสี่สามอ่ะหนึ่ง สอง สี่แล้วก็สามครับ เรียบร้อยสบายมากใช่หมดเห็นไหมแต่มอนมันจะเริ่มหลุดแล้วนะ ถ้าเรากันไม่ไหวอะไรเงี้ย ซึ่งผมแบบไม่สนใจละ ผมตีบอสให้ตายดีกว่าครับ ผมไม่สนใจละ ผมผมโฟกัสแค่บอสละเนี่ยโฟกัสแค่ชาโดว์ละที่เหลือมันจะหลุดก็ปล่อยหลุดมันไปครับ รอบนี้มันแย่ตรงที่ว่าผมไม่ได้อัพเวอร์จิลเลย เพราะว่าเวอร์จิลมัน bug ครับ ปัญหาหลักๆเลยเนี่ย เวอร์จิลมัน bug ครับ เรียบร้อยผ่านแล้วทุกคน ดูดิกี่นาที จบด่าน เนี่ยสิบหกนาที ผมเล่นสองรอบก็สิบหกนาทีเหมือนกันครับ ประมาณสิบหก แต่ถ้าไม่ได้ใช้ไอเซนเนี่ย มันจะประมาณสิบหกถึงสิบเจ็ดนาทีประมาณ สิบหกจุดสามสิบ สิบหกจุดห้าสิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะ ใครที่มีทีมใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าผ่านได้ง่ายกว่านี้ แต่ไม่ต้องใช้ โอ พี Trade นะ คุณต้องเป็น trait ธรรมดา trait Breeze trait อะไร trait Marksman หรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น trait แบบ trait รุ้งอย่างโซล่าเนี่ยก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าพวกอ่าเดดไอเนี่ยยังพอได้อยู่เดดไอเนี่ยอ่าเดดไอมัน ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็หายากทั้งหมดแหละนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนจะไปเลือกเล่นอะไรยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็เจอกันในคลิปหน้า อยากให้ผมสอนอะไรหรืออยากให้ผมแนะนำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย